นี่คือผีเสื้อแต่ละชนิด มีชื่อบอกด้วยนะคะ ผีเสื้อ มีชื่อผีเสื้อบอกด้วย มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แต่เราเห็นไม่เยอะนะ แต่เราก็เห็นไม่เยอะนะ เยอะมาก
อันนี้ยังไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ ไม่เคย
อันนี้ไม่รู้ ใช่
เยอะนะเนี่ย มีชื่อบอกด้วย ทุกผีเสื้อ เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นรูปไปดูด้วย